มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มร้องถูกดูดเงินจากมือถือออกจากบัญชีเงินฝากธนาคารและบัตรเครดิต สูญเงิน ห้า ล้าน เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ต้องระวังเป็นอย่างมากนะคะสำหรับการกดลิงก์แล้วก็ถูกดูดเงินจนเกลี้ยงบัญชี จนล่าสุดนะคะมีหนุ่มถูกมิจฉาชีพดูดเงินออกจากบัญชีเงินฝากธนาคาร และบัตรเครดิตได้รับความเสียหาย สี่จุดห้า ล้านบาท โดยเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอภินันท์ มานะพันธ์ ผู้เสียหายเดินทางมาร้องและขอความช่วยเหลือกับนายเอกภพเหลืองประเสริฐ ผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด ถูกมิจฉาชีพดูดเงินออกจากบัญชีเงินฝากธนาคารและบัตรเครดิตกว่า สี่จุดห้า ล้านค่ะ เนื่องจากมีบุคคลอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์โทรศัพท์ติดต่อมา ให้อัปเดตข้อมูลเพื่อให้สะดวกต่อการทำธุรกรรม แต่ว่าตอนแรกผู้เสียหายไม่เชื่อนะคะ จากนั้นมิจฉาชีพดังกล่าวก็ได้ส่งข้อมูลส่วนตัวของตนเอง และของบริษัท ซึ่งเป็นข้อมูลละเอียดที่เป็นข้อมูลเดียวกันกับในสารระบบของกระทรวงพาณิชย์นะคะ จนทำให้เชื่อว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากกระทรวงพาณิชย์จริง จึงตัดสินใจทำตาม เมื่อตนเองกดลิงก์เข้าไปหน้าแรกก็เป็นหน้าเว็บไซต์กระทรวงพาณิชย์ แล้วอยู่ๆหน้าจอโทรศัพท์ก็ล็อกไป ไม่สามารถกดอะไรได้เลย ระหว่างนั้นมีข้อความส่งมาจากธนาคารว่ามีการโอนเงินออกจากบัญชีเงินฝากธนาคารหลายครั้งภายใน สิบห้า นาที เงินหายออกจากบัญชีไป สามจุดเก้า ล้านบาท และบัตรเครดิตอีก หกจุดห้า แสนบาท ตนเองพยายามติดต่อธนาคารเพื่อระงับธุรกรรมดังกล่าวแต่ก็ไม่ทัน ถ้าธนาคารแจ้งว่าทำไม่ได้ต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้กับตำรวจก่อน ต่อมาไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สน.บางรัก ใช้เวลานานพอสมควร ซึ่งระหว่างนั้นบัญชีของตนก็ยังไม่ได้ระงับ จนมิจฉาชีพดูดเงินออกไปจนเหลือเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาท ตนเองทำใจแล้วว่ายังไงก็คงจะไม่ได้คืน แต่อยากให้ธนาคารมีมาตรการการรับมือที่รวดเร็วกว่านี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ